คู่รักหมื่นล้าน รวยแล้วแบ่งปัน แจกข้าวสารเป็นของขวัญปีใหม่ชาวไทย เสียงชมกึกก้องรวยแล้วแบ่งปัน ถือเป็นคู่รักสายบุญที่แท้ สำหรับนางเอกริต้า ศรีริต้า เจนเซ่นณรงค์เดช และคุณสามีหมื่นล้าน กรณรงค์เดช ที่เคียงข้างกันทำบุญอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเคียงคู่กันแจกข้าวสารอาหารแห้งให้ชุมชนย่านรามคำแหง ในช่วงปีใหม่นี้เป็นของขวัญจากครอบครัวณรงค์เดชมอบให้ในช่วงแห่งความสุขนี้ โดยศรีริต้าโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น แบ่งปันความสุขส่งท้ายปีขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ พร้อมกับคุณกรณ์ที่ก็โพสต์ภาพทำบุญลงอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกัน Last Day of the Year ความสุขส่งท้ายปี